ชัยชนะอัดนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทเข้าทำนองกลับไม่ได้ไปไม่ถึงก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้หลายๆฝ่ายนะครับหลายๆคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องของนโยบายดิจิตอลแม้กระทั่งปวช.ตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วนะครับชัยชนะอัดนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับเข้าทำนองกลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ชัยชนะอัดนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเข้าทำนองกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเผยเตรียมหาทางลงโดยออกพรบหวังโยนบาปให้กับสสที่ไม่เห็นด้วยว่าเป็นผู้ขวางไม่ให้ดำเนินการนโยบายชี้แค่รักษาแบรนด์พรรคเพื่อไทยในเรื่องของประชานิยมแนะหานโยบายที่มีความเหมาะสมหลังชาวบ้านบอกของเงินก็ใช้ได้จริงไม่ใช่สกุลเงินในอากาศ 12 พฤศจิกายน 256 นายชัยชนะเดชเดโชสส นครศรีธรรมราชและรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่หลายฝ่ายมีความพยายามวิจารณ์ ในขณะนี้ว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการตอก เทหมดหน้าตักอีกเรื่องของพรรคเพื่อไทยในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลเพราะต้องการจัดดันให้เกิดขึ้นให้ได้เพื่อหวังคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยหวังว่าจะสามารถสร้างภาพจำให้กับประชาชนในเรื่องของประชานิยมที่ตลอดมาถือว่าถ้านึกถึงพรรคเพื่อไทยก็ต้องถึงนึกถึงนโยบายทำนองนี้ รวมถึงยังเป็นการทุ่มหมดหน้าตักนะครับทางด้านตัวบุคคลโดยนายเศรษฐาตั้งใจที่จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยตนเองมีการส่งขุนพลคู่ใจอย่างนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการและเอาข้าราชการประจำที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจอย่างนายกฤษดาจีนะวิจานะมาเป็นมือไม้ โดยหวังเกลี้ยกล่อมให้ข้าราชการประจำคอยตามนโยบายดังกล่าวแต่ปรากฏว่ามาจนถึงวันนี้ยังไม่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวง แสดงท่าทีว่าจะสนับสนุนกับนโยบายนี้รวมถึงเท่าที่มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนก็ไม่มั่นใจว่านโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงเหมือนกับการนำเงินที่ไม่รู้ มีอยู่ว่ามีอยู่จริงหรือไม่มาใช้ดำเนินนโยบายโดยวัดดวงไปแบบตายเอาดาบหน้าและก็ได้สะท้อนกลับมาอย่างจริงจังว่าขอเป็นเงินสดที่ใช้ได้จริงณวันนี้ไม่ใช่สกุลเงินในอากาศที่เราต้องรอขบวนการต่างๆมากมายจึงเชื่อได้ว่ามีช่องทางในการทุจริตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ เพราะฉะนั้นขณะนี้ตนเชื่อว่านโยบายดิจิตอล 10,000 บาทนั้นเข้าทำนองที่ว่ากลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึง เพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็โฆษณาหาเสียงว่าจะดำเนินนโยบายโดยไม่มีการกู้เงินมาอย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็ต้องมาหาทางลงแบบไม่ให้เสียหน้ามากโดยเปิดช่องให้มีการตาเป็นพระราชบัญญัติเพื่อที่จะต้องการให้สสที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยลงมติไม่เห็นชอบและหวังจะโยนบาปว่าที่ทำนโยบายไม่ได้เพราะสสที่ลงมติไม่เห็นชอบจะไม่มาเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกร้องความสงสารจากประชาชน ดังนั้นตนจึงอยากให้รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยควรนำเสียงของประชาชนมาปรับปรุงนโยบายดังกล่าวซึ่งถือว่ายังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแนวทางในการทำนโยบายโดยยึดประโยชน์ของประชาชนและความสำคัญมากกว่าการดันทุรัง ให้ไม่กี่คนที่ได้รับประโยชน์บนความทุกข์ของประชาชนและลูกหลานในอนาคตด้วย ตนเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการรักษาแนวทางประชานิยมที่ทำให้ตนเองได้คะแนนเสียงมาโดยตลอดการเลือกตั้งและนโยบายนี้ถือเป็นการเทหมดหน้าตักของจริงซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายเพราะก่อนหน้านี้เรื่องนโยบายจำนำข้าวก็มีการดำเนินการจนสุดไปจนสุดซอยแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาปรากฏว่าประเทศติดหนี้โดยโครงการดังกล่าวมหาศาลจนต้องมีการตั้งงบประมาณเพื่อชดใช้ เงินคงคลังมาตลอดหลายปีและเชื่อว่ารัฐบาลนี้จะต้องตั้งงบประมาณชดใช้ในโครงการที่พรรคเพื่อไทยเองเป็นผู้ก่อขึ้นมาอีกด้วยโดยนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทนั้น ผมเกรงว่า หากดึงดันทำต่อไปแล้วจะส่งผลเสียต่อประเทศในระยะยาวเพราะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอัตราเงินดิจิตอลจะมีการแลกเปลี่ยนเท่าใดในช่วงเวลาที่ดำเนินการซึ่งมีความเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประชาชนจริงก็ต้องหานโยบายที่มีความเหมาะสมเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความสบายใจและเต็มที่ที่จะช่วยเหลือเข้ากับโครงการนี้เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่วางแผนและคาดการเอาไว้นายชัยชนะกล่าวก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่หลายๆคนออกมาผมก็บอกแล้วว่าพยายามที่จะเอาข้อมูลของหลายๆคนเนี่ยนะครับออกมาเพื่อนำเสนออย่างที่บอกว่าวันนี้โครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะมันมีปัญหาเยอะจริงๆและที่สำคัญประชาชนไม่อยากให้กู้หลายๆคนไม่อยากให้กู้เพราะตอนนี้ ประเทศกู้มาเยอะแล้วหนี้สาธารณะก็สูงแล้วนะครับปปช.บี้กู้มาแจกจ่อให้รัฐบาลเนี่ยส่งข้อมูลวิเคราะห์โดยเฉพาะที่มาของเงินปปช.ตามติดข้อมูลแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหลังเศรษฐาแถลงเตรียมพิจารณาในรายละเอียดทั้งขั้นตอนวิธีการใช้อย่างไรโดยเฉพาะแหล่งที่มาของเงินต้องขอข้อมูลจากรัฐบาลมาวิเคราะห์ขณะที่สวสมชายแฉลึกรัฐบาลคาดหวังอาศัยคณะกรรมการกฤษฎีการัฐสภาสสสวศาลรัฐธรรมนูญช่วยกันฟั่มร่างพรบกู้เงินส่วนนายกจับคู่ซดสิริกัญญาโต้กันนัวเพื่อไทยดาหน้าถล่มก้าวไกลเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 256 นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดโครงการนโยบายโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าก่อนหน้านี้เราได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความคิดเห็นกับนโยบายกรณีการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตขึ้นมาแล้วซึ่งหลังจากที่รัฐบาลแถลงรายละเอียดมาแล้วเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน หลังจากนี้คณะกรรมการเพื่อการศึกษาจะนำรายละเอียดดังกล่าวมาดูทั้งขั้นตอนวิธีการอะไร อย่างไรที่สำคัญคือแหล่งที่มาของเงินโดยคณะกรรมการเพื่อการศึกษา จะนำรายละเอียดและข้อมูลมาวิเคราะห์กันและอาจจะต้องขอข้อมูลและรายละเอียดจากรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังในฐานะเจ้าภาพมาประกอบด้วยซึ่งปปช.มีอำนาจตามกฎหมายในการขอข้อมูลและรายละเอียดมาดู ได้หากมีข้อสงสัยส่วนผลการศึกษาของคณะกรรมการเพื่อการศึกษาจะเสร็จเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่ได้มาว่าครบถ้วนหรือไม่โดยก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมกันไปบ้างแล้ว นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาสวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook สมชายแสวงการเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตว่าเอกสารประกอบนโยบายที่พรรคเพื่อไทยยื่นชี้แจงต่อกกต.ถึงที่มาของเงินที่จะดำเนินการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านกระเป๋าตังค์ดิจิตอล 560,000 ล้านบาทว่าจะใช้ การบริหารงบประมาณปกติและการบริหารระบบภาษีได้แก่ 1 ประมาณการรายได้ปี 2567 เนี่ยที่เพิ่มขึ้น 260,000 ล้านบาท 2 ภาษีที่ได้เพิ่มขึ้น 100,000 ล้านบาทและ 3 การบริหารจัดการเงินกู้ 110,000 ล้านบาทและการจัดสรรงบประมาณสวัสดิการที่ซ้ำซ้อนอีก 90,000 ล้านบาทซึ่งสรุปนะครับว่าที่มาของเงินไม่ใช่การดำเนินการตาม 4 ข้อข้างต้น หากแต่ชัดเจนว่าเป็นการกู้มาแจกโดยการออกพรบเงินกู้ 600,000 ล้านบาทดังกล่าวซึ่งไม่ตรงกับรายงานที่เคยแจ้งไว้เป็นหลักฐานต่อกกต.ดังนั้นเป็นเรื่องที่กกต.คงต้องตรวจสอบอีกครั้งให้ชัดเจนว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายใดบ้างที่จะนำเงิน ไม่เป็นไปตามที่แจ้งไว้กกต.หรือเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้หรือไม่ เขาระบุว่าการเลือกวิธีและตาเป็นกฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินตามมาตรา 53 ของกฎหมายวินัยการเงินการคลังเพื่อเลี่ยงไม่ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 140 นั้นอาจทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่ากฎหมาย53มาตรา 53 นี้จะอนุญาตให้ทำได้ทุกกรณีเพราะมีเงื่อนไขกำกับไว้ชัดเจนว่าให้ทำได้โดยมี4เงื่อนไขสำคัญคือ 1. เร่งด่วน 2. ต่อเนื่อง 3. เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ 4. ไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน สรุปว่าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยทั้งเรื่องของการเร่งด่วนหรือความต่อเนื่องเพราะการจ่ายเงินออกเพียงครั้งเดียว 500,000 ล้านไม่ต่อเนื่องมีที่ต่อเนื่องก็คือจะต้องใช้หนี้พร้อมกับดอกเบี้ยหรืออ้างว่าเพื่อแก้วิกฤตประเทศ ข้อเท็จจริงก็ไม่ได้วิกฤตร้ายแรงเช่นสงครามโรคระบาดโควิดวิกฤตต้มยำกุ้งและอื่นๆเหมือนในอดีตที่ผ่านมา รัฐบาลสับปรับ นายสมชายโพสต์ว่าลึกๆแล้วคงมีการคาดหวังอาศัยให้คณะกรรมการกฤษฎีการัฐสภาสสสวศาลรัฐธรรมนูญช่วยโต้แย้งและล้มนโยบายแจกเงินดิจิตอลนี้ด้วยการคว่ำร่างพรบเงินกู้แทนเหตุเพราะนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ทำไม่ได้จริงกะมังเลิกดันทุรังเถอะ ด้านนายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นผลผลิตที่ฉาบฉวยจากพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีการคิดให้ละเอียดและรอบคอบรอบด้าน ไม่คิดถึงความยั่งยืนของประเทศทั้งต้นไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งที่มาของเงินวันหนึ่งไม่กู้อีกวันหนึ่งกู้วิธีการรับเงินจ่ายเงินและจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรแน่นอนประกาศขึ้นเงินเดือนข้าราชการอีกวันหนึ่งบอกต้องศึกษาดูก่อนสร้างความสับสนให้กับประชาชนมาโดยตลอดรวมถึงขบวนการในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเห็นได้ว่ายังไม่มีความชัดเจนใดๆทั้งสิ้น นี่การตั้งฉายาของสื่อคำที่น่าสงสัยก็ยิ่งคือรัฐบาลสับปรับปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา สิ่งเดียวที่รัฐบาลนี้ทำสำเร็จก็คือการทำลายหลักนิติธรรมเรื่องปฏิบัติใช้บังคับ การบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการควบคุม ขังนักโทษ ให้เชื่อหลักธรรมชาติว่าความลับไม่มีในโลกทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลต้องร่วมกันรับผิดชอบในเรื่องนี้ในวันข้างหน้าและเรื่องนี้ถือว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จและถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดของรัฐบาลถ้าซอฟต์พาวเวอร์ประกอบไปด้วยวัฒนธรรมและค่านิยมเชื่อว่าประชาชนไม่อยากให้มีการสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมแหกคุกโดยรัฐบาลซึ่งความเสียหายจะเกิดขึ้นกับขบวนการยุติธรรมถ้ารัฐบาลไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนก็ควรจะตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างนายราเมศกล่าว วันเดียวกันนี้ นายเศรษฐาทวีสินนะครับทวิตผ่าน X ตอบโต้กรณีนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลที่ให้สัมภาษณ์ว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตชัดเจนที่ไม่มีเรื่องแหล่งที่มาของเงินและฟันธงว่าไม่มีใครได้รับเงินดิจิตอลเป็นแค่การหาทางลงของรัฐบาลว่าอย่าเอามาตรฐานความคิดของตัวเองมาหวังว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนกัน อย่ามองความตั้งใจที่บริสุทธิ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมาเป็นการมุมการเมืองที่สร้างความสับสนกับเรื่องประชาชนเลยครับต่อมานางสาวสิริกัญญาโพสต์ตอบโต้กลับไปว่า no fake นะครับคำเรียกตรรกะวิบัติชนิดหนึ่งที่ตีความผิดๆว่าอะไรสักอย่างย่อมถูกต้องดีงามจริงแท้หรือมีคุณค่าเพียงเพราะใครสักคนทุ่มเทแรงใจแรงกายแรงใจหรือแม้แต่เสียสละเวลาทรัพย์สินหรือความสุขสบายมาภาคเพียรทำสิ่งนั้นด้วยเจตนาที่ดี ไม่ขัดวินัยการเงินการคลังนายดนุพรปุณณกันสสบัญชีรายชื่อและโฆษกของพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นมุมมองของนางสาวสิริกัญญาบังคับไม่ได้บางคนก็มีเงินเดือนไม่ได้หาเช้ากินค่ำอย่างสสมีเงินเดือนเป็นแสนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นแต่หากไปมองที่อาชีพอื่นด้วยความตั้งใจของนายเศรษฐารวมถึงการที่พรรคเพื่อไทยทำนโยบายออกมาเพื่อต้องการอัดเงินเข้าไปในระบบตามที่นายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่าต้องการทำให้ GDP 4 ปีเนี่ยข้างหน้าโตเฉลี่ย 5% ต่อปีและที่ผ่านมา GDP โตแค่ 1% ฝ่าถึง 2% เท่านั้นและจะให้ GDP ตามเป้าทำได้หรือไม่ได้ถ้าการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ต้องมองว่าเรื่องนี้เร่งด่วน เขากล่าวว่าถ้านางสาวสิริกัญญาไปตามชานเมืองจะมองเห็นว่าประชาชนมีกำลังซื้อลดน้อยลงนโยบายนี้เราต้องการให้เงินสู่รากหญ้าแบบกระจายตัว ไม่ใช่กระจุกตัวพรรคก้าวไกลอาจมองไม่เร่งด่วนแต่การที่พรรคเพื่อไทยสสเรา เห็นว่าประชาชนลำบากกำลังซื้อน้อยรัฐบาลกำลังสร้างความเชื่อมั่นให้คนไปกระตุ้นเศรษฐกิจสิ่งที่นางสาวสิริกัญญาพูดไม่ผิดถือเป็นมุมมองแต่ความจำเป็นของประชาชนอีกมากที่กำลังรออยู่เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องนำมาชั่งน้ำหนักและรัฐบาลมีหน่วยงานของรัฐทั้งสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยคอยให้ความเห็นและการออกพรบเงินกู้ก็มาจากความเห็นชอบของหน่วยงานเหล่านี้เพราะสามารถตรวจสอบได้และไม่เกินเพดานหนี้สาธารณะไม่ขัดวินัยการเงินการคลังไม่ผิดที่จะ มองมุมจากฝ่ายค้านเรารับฟังและยืนยันรัฐบาลไม่ได้ดื้อตามหาเสียงบอกว่า4 กิโลเมื่อเสียงท้วงติงเราก็รับฟังสสพรรคก้าวไกลเองก็บอกว่าให้ใช้แอปกระเป๋าตังเราก็รับฟัง หน่วยงานของรัฐบอกให้ทุกคน หน่วยงานของรัฐบอกให้ทุกคนไม่ไหวเราก็รับฟังและปรับเปลี่ยนจนเป็นที่มาของการแถลงของนายกเมื่อถามนางสาวสิริกัญญามองว่าการออกพรก.ทำไม่ได้แต่รัฐบาลยังเดินหน้าเพื่อจะให้เป็นทางลงของโครงการนายดนุพรกล่าวว่าถือเป็นการคาดเดาเรามีประสบการณ์ตอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกที่เราเคยออกกรณีออกเงินกู้ที่ทำรถไฟความเร็วสูงไม่ได้ขอบคุณที่พรรคก้าวไกลเป็นห่วงแต่ยืนยันเราไม่ได้หาทางลงเวลาประชุมผู้บริหารเราไม่ได้คิดหาวิธีนี้เป็นทางลงที่กล่าวมาเราพูดแต่ว่าจะทำอย่างไรให้โครงการนี้สำเร็จเพราะเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเราเดินหน้าเพื่อจะให้โครงการนี้เกิดขึ้นอย่างเต็มที่แน่นอน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลตอบโต้นางสาวสิริกัญญาว่าประชาชนดูออกว่าใครว้าวุ่นฝากการวิพากษ์วิจารณ์ถือเป็นสิทธิ์แต่ไม่ควรเอามาตรฐานของตัวเองไปตัดสินคนอื่นรัฐบาลเศรษฐามาเพื่อทำให้ได้ไม่ได้มาเพื่อทำที่จะบอกว่าทำไม่ได้รัฐบาลยินดีรับฟังทุกคำแนะนำทุกภาคส่วนที่ยึดประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนแต่ต้องไม่สร้างความสับสนไม่คิดแต่การเอาชนะทางการเมืองแล้วทำประชาชนเสียโอกาส เศรษฐกิจโลกกำลังถดถอยนางสาวลินทิพรวลินวัชระโรจน์สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวว่าหลังจากแถลงนโยบายของนายเศรษฐาได้ชี้ให้เห็นว่าถึงความสำคัญและความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องดำเนินนโยบายดังกล่าวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและ GDP ของประเทศให้เติบโตเฉลี่ยปีละ 5% และตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยไตรมาสที่ 3 ยังสะท้อนว่าต้อง ทั้งภาคการลงทุนภาคการบริโภคตกลงทุกด้านเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2565 สอดคล้องกับการประเมินของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ระบุว่าครึ่งปีแรกของปี 2566 เศรษฐกิจจะขยายตัวอยู่ที่ 2.2% สะท้อนว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยไม่ได้เติบโตอย่างแท้จริงเป็นเพียงแค่ภาพลวงตานางสาวลินทิพรกล่าวต่ออีกว่าการที่นางสาวสิริกัญญาและพรรคก้าวไกลอีกหลายท่านออกมาวิจารณ์นโยบายดังกล่าวเข้าใจดีว่าถือเป็นบทบาทของฝ่ายค้านที่ต้องการตรวจสอบแต่ต้องไม่ลืมว่าการดำเนินนโยบายดังกล่าวรัฐบาลได้พิจารณาอย่างรอบคอบและถี่ถ้วนโดยศึกษาทั้งทางด้านกฎหมายและการเงินรวมถึงยังคงมุ่งเน้นรักษาวินัยการเงินการคลังการวิจารณ์ดังกล่าวนอกจากจะสะท้อนว่าผู้พูดไม่ได้ศึกษารายละเอียดของคำแถลงอย่างถ่องแท้แล้วยังสะท้อนว่าผู้พูดเองมองแต่มุมของตัวเองไม่ได้มองเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพราะหากมองด้วยปราศจากอคติก็จะมีคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกกำลังจะถดถอยภาวะสงครามที่เกิดขึ้นล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศชาติประเทศไทยนะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยโตได้ช้ามาก ได้ช้าได้ยาก แล้วคำถามครับ รัฐบาลเพื่อไทย มีสมองแค่กู้มาแจกเหรอครับไม่มีวิธีอื่นแล้วใช่ไหมครับไม่มีปัญญาหาวิธีอื่นแล้วนอกจากวิธีการกู้มาแจกเพื่อให้ประเทศเป็นหนี้เหรอครับแล้วคุณไม่บอกนะครับ ว่าเงินไปกู้มาจากไหนเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วต่อปีต้องจ่ายคืนเท่าไหร่ผลกระทบของการกู้คืออะไรแล้วทั้งอนาคตข้างหน้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะทำยังไง แค่นั้นเองครับ อย่าพูดให้ดีใส่ตัวครับวันนี้ประชาชนเขาก็มีสิทธิ์คิดเขาก็มีสิทธิ์พูดและวันนี้คุณลองไปคิดดูเลยครับคุณเคยบอกประชาชนหรือเปล่าครับ ถ้าคุณบอกกับประชาชนตั้งแต่ทีแรกนโยบายตั้งแต่หาเสียงเนี่ยว่าเฮ้ยนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยจะไปกู้เอามาแจกผมอยากรู้ใครจะเลือกคุณ แต่คุณโกหกหลอกลวงประชาชนตอนหาเสียงบอกว่าไม่กู้แม้แต่บาทเดียวแต่ตอนนี้คุณกำลังจะกู้มาแจกนี่คือประเด็นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ